สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีงานสวยๆซึ่งเป็นงาน ห้า ดาวของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอก งานสวยมีคุณภาพ สนใจทักทายมาได้นะคะ งานคุณภาพล้วนๆเลยนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์งาน ห้า ดาว สนใจทักทายมาได้อาบน้ำยา พร้อมส่งนะคะ งานสวยจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม